สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกครั้งในช่อง Viewer นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำเมนูง่ายๆนะครับ เป็นเมนูจานด่วนของหลายๆคนเลยนะ เดากันออกไหมครับ ว่าเป็นเมนูอะไร เดากันถูกไหมครับทุกคน เมนูวันนี้ก็คือ กระเพราเป็ด สูตรพริกแห้ง น่าทานไหมครับ ไม่ธรรมดาแน่นอน เราไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลย เป็ดพะโล้หั่นชิ้น กระเทียม พริกแห้งทอด น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำต้มกระดูกหมู ใบกระเพรานะครับ พร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยครับทุกคน พริกแห้งกับกระเทียมที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เริ่มทำกันเลย ใส่น้ำมันพืช ใส่พริกกระเทียม เจียวจนหอมเหลืองนะครับ ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลย ตามด้วยน้ำต้มกระดูกหมูเล็กน้อยนะครับ ใส่ซอสหอยนางรม ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ถึงขั้นตอนนี้ก็จะหอมมากนะครับทุกคน เติมน้ำต้มกระดูกอีกนิดหน่อย เป็ดจะได้นุ่ม ใส่กะเพราลงไปเลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ น่ากินไหม เราใช้พริกแห้งแทนพริกสดจะทำให้กะเพราเราหอมมากนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำดู ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Viewer ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ